ทีนี้แกเต่านี้ก็คำตอบนี่ก้องคนอันธพาลมันนิสัยอันธพาลย่อมเกิดขึ้น ตุ้งพอนั้นแล้วสำหรับวันนั้นพ่อหลวงก็ได้ยินเด็กร้องก็เลยไปเอาน้องนพดลมาหมั้น พ่อก็เลยให้นามเจ้าว่านายนพดล ลูกนพดล พ่อก็ชุบเลี้ยงเจ้ามาจนครบบวช พอเจ้าได้บวชแล้ว เรียนกันแล้ว ทีนี้ตอนนี้เจ้ามีอายุก็22 ปี เจ้าก็ไปหาคนรักคู่ครองเอาเองพ่อก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวไหม พ่อไม่ได้รู้ไหมว่าเจ้าไปรักชอบกับใคร พ่อไม่อยากจะยุ่ง แต่ว่าผมรักกับน้องเกษรามาผมก็เข้าทางตรอกออกทางประตูฮะ ไปสู่ขอน้องเกษราซึ่งเป็นคนรักของผมลูกของยายเจืออยู่หมู่บ้านดอยเสม็ดเป็นน้องสาวของพี่ชูศรี พี่ชูศรีเป็นพี่สาวต่างมารดากับน้องเกษรา อ๋อถูกต้อง น้องชูศรีก็เป็นคนรักของไอ้เท่ง กูจำได้ไหมเท่ง ตัวไปแรงได้ กูลักฟังอยู่แม่ ทีนี้แล้วผมก็ไปสู่ขอเธอ แต่ว่าแม่ของเธอไม่ค่อยจะยินดีสักเท่าไหร่ แต่ว่าเธอรักผมหมดหัวใจ ผมก็รักเธอด้วย ทีนี้เราแต่งงานกันก็ถูกต้องตามประเพณีนิยม ไม่ผิดลูก สมแล้วเจ้าจะได้ไม่ทำลายสถานที่แห่งนี้ที่พ่อชุบเลี้ยงเจ้ามา ก็ดีลูก แต่ว่าที่อันแล้วพอรู้แต่งงานกันแล้ว กันจน แม่ยายก็ไม่ชอบ พ่อตาก็ไม่ชอบ ยังโชคดีที่พ่อตาตายไปแล้ว ยังเท่าแม่ยาย แต่ผมถ้าพ่อตายังเหลืออย่าได้ยุ่งย่อย ใช่ไอ้เท่ง ได้ดับเบิลเกลียดเลย แม่ยายก็เกลียดกันแล้ว พ่อตาเกลียดก็กันเลย เกลียดผมตั้งแต่น้องนพดลก็แต่งงานกูจำได้เลย แต่ก้าวอ้อคืนนั้นเสร็จเย็ดผมก็พลุ่งเลย แกเท่ง เย็ดแม่นอนอยู่ตา แม่ยายมันเหยียบคอตายโหง ก็ลูกเขยแดกแต่เหล้างานการไม่ทำ จริงแล้วกูคืนนั้นเย็ดแม่กับแม่ยายซอยเหล้า กูหลับเมาไปเลยเท่ง จำได้ใจได้ บอกขึ้นหัวนกจาน เย็ดผมกูเห็นนอนม้วนอยู่ในสาด กูนึกว่าสาด ปรากฏว่าเย็ดแม่กูฉวยบัดพลึง ปรากฏว่ากลิ้งกลอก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  ไปอยู่ใต้ถุน เย็ดแม่โตก็แม่ยาย ทีนี้ลำบาก ทีนี้นับตั้งแต่เราแต่งงานกันกับน้องเกษรา ผมก็ต้องมาอาศัยวัดอยู่ เพราะเราไม่มีงานทำนะหลวงพ่อ พ่อรู้ทีนี้พ่อก็ไม่เบี้ยจ้างหมู่เจ้า ในวัดเราไม่แหลงว่าจ้าง เจ้ามีน้ำใจที่ช่วยจุนหลังคาวัดหลังคาโบสถ์มั่ง อย่างดีก็ได้กินข้าวก้นบาตร ไอ้นี่เบี้ยก็เหลือมั่งก็เจ้าไปเที่ยวทำงาน เที่ยวเก็บเหล็กโคนไปเที่ยวขายมั่ง เศษเหล็กอะ ที่มันไม่พอหรอก พ่อก็เลยเอ็นดูโบ๋เจ้า ก็เลยเรียกโบ๋เจ้ามาในวันนี้ว่าตั้งจิตใจมั่น ตั้งจิตใจดี ตั้งใจทำดีลูก ในเมื่อเจ้าบวชเรียนศึกษาเสร็จจบเรียบร้อยแล้ว เจ้ามีลูกมีเมีย ต่อไปอนาคตข้างหน้า เจ้าต้องเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่ในวันนี้ กูเชื่อแน่ วันเรือ ได้เป็นกำนันแน่นอนนะ นายโย กล่าวว่าได้เลย